ครับสวัสดีครับผมหมูนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับการขอตรวจเครดิตบูโรออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชันธนาคารนะครับ การตรวจเครดิตบูโรออนไลน์นะครับก็มีหลายธนาคารนะครับที่ใช้ได้นะครับก็จะใช้แอปธนาคารของ ที ที บี ก็ได้นะครับของกรุงศรีก็ได้นะครับของออมสินก็ได้นะครับของกรุงไทยก็ได้นะครับก็มีหลายธนาคารแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกใช้ธนาคารที่ผู้ ใช้เยอะที่สุดก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะแนะนำเป็นแอปของธนาคาร ที ที บี นะครับหรือว่าธนาคารทหารไทยธนาชาตินะครับก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรา เปิดเข้าแอปไปก่อนเลยนะครับเปิดเข้าแอปพลิเคชันนะครับเป็น ที ที บี ตัวนี้เลยนะครับอ่าพอเราเปิดเข้าแอป ที ที บี เสร็จแล้วนะครับ เราเปิดเข้าแอป ที ที บี เสร็จแล้วปุ๊บเราล็อกอินใส่รหัสนะครับ อ่าพอใส่รหัสปุ๊บเราเกิดเรากดเลือกจากหน้าหลักเปลี่ยนเป็นรูปคนนะครับรูปคนนะครับอันที่สามนะครับพอกดเลือกไปที่รูปคนแล้วเป็นฟังก์ชันเขียนว่าบริการนะครับแล้วก็จะมีคำว่าขอตรวจเครดิตบูโรอยู่ล่างสุดเลยแล้วกดขอตรวจเครดิตบูโรนะครับ พอตรวจขอตรวจเครดิตบูโรปุ๊บ อ่าเขาก็จะมีเลือกให้จะส่งทางอีเมลใช้เวลาสามวันทำการไปรษณีย์ใช้เวลาเจ็ดวันทำการนะครับให้เราเลือกทางอีเมลนะครับอีเมลเขาเขียนว่าสามวันแต่ว่าผมทดสอบจากการใช้งานจริงของผมนะแล้วลองให้ลูกค้าลองใช้งานดูนะก็ประมาณภายใน หนึ่งถึงสอง วันก็ได้แล้วนะครับอ่าพอเรากดทางอีเมลนะครับแล้วกดถัดไปนะครับอ่าพอถัดไปปุ๊บมันก็จะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับว่าชื่อนามสกุลอะไรเลขที่บัตรประชาชนอะไรเบอร์มือถืออะไรก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วตอนที่เราไปเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับเขาก็จะลงข้อมูลพวกนี้ไว้นะครับ อ่าแต่ว่าข้อข้อมูลอีเมลนี่สำคัญนะนะครับถ้าอีเมลไม่มีเราต้องระบุเข้าไปด้วยนะครับอ่าแล้วก็ใส่อีเมลนะครับที่ให้ส่งไปถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็จะส่งอีเมลนั้นไปเลยนะครับ พอกดทางอีเมลปุ๊บกดถัดไปนะครับถัดไปก็ เลื่อนมาล่างสุดนะครับเขาก็จะให้ติ๊กถูกว่าข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับแล้วกดถัดไปนะครับ อ่าพอกดถัดไปปุ๊บอ่าก็จะมีให้เลือกชำระเงินนะครับเราก็เลือกบัญชีชำระเงินแล้วกันนะครับอ่ากดชำระเงินนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ชำระเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปุ๊บ อ่าอันนี้ก็ฟังก์ชันสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ถ้าเรากดยืนยันปุ๊บ คราวนี้เดี๋ยวเวลาผลบูโรออกก็จะออกมาทาง ส่งมาทางอีเมลได้เลยนะครับก็รอรับได้เลยนะครับนะครับก็อันนี้เป็นการตรวจเครดิตบูโรง่ายๆนะครับนะครับก็ทำผ่านออนไลน์เลยก็ได้นะครับก็เดี๋ยว ในฟังก์ชันต่อไปนะครับผมก็จะมาแนะนำต่อแล้วกันนะครับว่า พอตรวจเครดิตบูโรแล้วเนี่ยสามารถเอามาใช้อะไรได้บ้างนะครับ การตรวจเครดิตบูโรมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะครับเราเห็นแค่เครดิตบูโรเนี่ยเราแทบจะรู้อยู่แล้วว่า เอ่อเราจะอนุมัติ การขอสินเชื่ออะไรก็ตามเราจะอนุมัติสินเชื่อได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในเครดิตบูโรเนี่ยเราจะดูย้อนประวัติย้อนหลังได้เลย สาม ปีย้อนหลังนะนะครับว่าเราเคยมีประวัติซื้อรถซื้อบ้านทำบัตรเครดิตอะไรมาก่อนไหมนะครับมันจะโชว์ขึ้นในประวัติได้เลยนะครับ พอ เราไปขอสินเชื่ออะไรก็ตามนะครับ ในทางตัวเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาเห็นบูโรปุ๊บเขาแทบจะกดอนุมัติได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเขาเห็นเขายังไม่ทันวิ่งไปเซ็นเลยแล้วก็ส่งแคปหน้าจอให้เขาดูก็ได้ หรือว่าส่งให้เซลล์ดูก็ได้นะครับ แทบจะวิเคราะห์สินเชื่อได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าผ่านเงื่อนในเงื่อนไขอะไรนะมีประโยชน์มากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบสาระแชร์ความรู้ดีๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามในเพจหมูป่าคิงดอมคาร์ด้วยแล้วกันนะครับงั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ